การทดสอบมิสไซล์ข้ามทวีปซาตาน ICBM ของรัสเซียล้มเหลวทำให้เกิดการระเบิดและเกิดหลุมขนาดกว้างเกือบ 62 เมตร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 23 กันยายน 2024 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า หลังจากที่กองทัพรัสเซียได้ทำการทดสอบ ยิงมิสไซล์ข้ามทวีปรุ่นที่มีชื่อว่าสามารถซาตาน ICBM ในค่ำคืนระหว่างวันที่ 20 และ 21 กันยายน 2024 ที่ผ่านมา ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา หลังจากนั้นภาพถ่ายดาวเทียมจากนาซาก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึง สัญลักษณ์คลื่นพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นภายในบริเวณฐานทดสอบมิสไซล์ของรัสเซีย ในเปเชสอาคันเกล รัสเซีย ล่าสุดภาพถ่ายจากดาวเทียมเม็กซาได้เปิดเผยให้เห็นถึง การเกิดหลุมขนาดใหญ่ภายในฐานทดสอบมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียแห่งนี้ครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ามันเป็นหลุมขนาดกว้างเกือบ 62 เมตร หลังจากที่มิสไซล์ข้ามทวีปรุ่นสามารถซาตานของรัสเซีย หรือที่เรียกกันว่า ICBM ซึ่งเป็นมิสไซล์สำหรับการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ ล้มเหลวในการทดสอบในพื้นที่ดังกล่าว แหล่งข่าวอิสระจอร์จบารอสได้แสดงความคิดเห็นว่า ดูจากลักษณะการระเบิดแล้ว มันเป็นการระเบิดที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการทำปฏิกิริยา หรืออาจจะเกิดขึ้นทันทีทันใดในระหว่างที่ทำการปล่อยมิสไซล์ ดูจากพื้นที่รอบๆจุดที่มีการปล่อยมิสไซล์นั้น จะทำให้สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนจากภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซา ฐานปล่อยมิสไซล์แห่งนี้ก็เรียบร้อยตามภาพถ่ายดาวเทียมครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนั้นก็ค่อนข้างที่จะให้ความละเอียดชัดเจนครับทำให้เห็นถึงอาคารและวัตถุต่างๆที่อยู่รอบๆจุดที่มีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นหลังจากการระเบิดของ ICBM สามารถซาตาน มิสไซล์ข้ามทวีปของรัสเซีย นี่เป็นภาพประกอบครับ การทำงานของมิสไซล์ข้ามทวีปของรัสเซียนั้นสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลถึง 18,000 กิโลเมตร เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตระหนกให้กับหลายๆประเทศพอสมควรครับ ไม่ใช่พอสมควรแหละครับ แต่ว่าตื่นตระหนกจริงๆ ทุกครั้งที่มีการทดสอบมิสไซล์ของรัสเซีย เพราะว่ามิสไซล์ ICBM ของรัสเซียนั้นมันเป็นมิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ครับ ประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียนั้นก็คงจะมีการเตรียมความพร้อมพอสมควรครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมารัสเซียมักจะมีการข่มขู่ประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซีย ท่านผู้ชมก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่า จากเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียได้ทำการทดสอบ ICBM มิสไซล์ติดหัวรบนิวเคลียร์ในครั้งนี้ ถ้ารัสเซียทดสอบสำเร็จ นั่นก็จะทำให้ ประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซีย ก็ต้องมีอาการหนาวหนาวสั่นๆครับ เพราะว่าถ้ารัสเซียทดสอบสำเร็จ นั่นก็หมายความว่า รัสเซีย หลังจากที่ได้มีการขู่ประเทศอื่นๆแล้ว คือประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามด้วยเรื่องหัวรบนิวเคลียร์ ที่รัสเซียมีมิสไซล์ระยะไกล 18,000 กิโลเมตร สามารถซาตาน ถ้าทดสอบสำเร็จมันก็จะส่งผลให้ประเทศฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมีอาการหรือว่าปฏิกิริยาโต้ตอบไปยังรัสเซียครับ อาการแรกคือตกใจ และที่ตามมาก็คืออาจจะเกิดความวิตกกังวล ด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียอาจจะทำการโจมตีประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียโดยการใช้มิสไซล์ข้ามทวีป ICBM สามารถซาตาน ประเทศที่รัสเซียมักจะมีการกล่าวถึงว่าเป็นศัตรูของรัสเซียนั่นก็คือประเทศตะวันตกครับ ตะวันตกก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนบ้าง เอาเป็นว่าประเทศตะวันตกและก็อาจจะหมายถึงอเมริกาที่มีการพูดถึงประเทศนี้ว่าเป็นประเทศตะวันตก และประเทศพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซีย การข่มขู่ด้วยเรื่องหัวรบนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นเกิดขึ้นเป็นระยะระยะครับ เพราะว่า เมื่อรัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองและสถานการณ์ในเวลานี้ รัสเซียถูกคว่ำบาตรจากประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาต่อรัสเซีย กรณีที่รัสเซียได้ทำสงครามรุกรานยูเครน การที่รัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่ายกกำลังพลทางทหาร ไปบุกยึดเอาดินแดนของยูเครน ไปประกาศผนวกเอาดินแดนของยูเครน เรียกว่าไปเอาแบบดื้อๆเลย ตามการรายงานจาก CSIS ได้รายงานว่า ICBM มิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นสามารถพุ่งทะยานได้ไปไกลถึง 18,000 กิโลเมตรครับ เมื่อวัดจากฐานปล่อยมิสไซล์ของรัสเซียไปยังพื้นที่ทะเลแปซิฟิกนั้น มันก็เพียงแค่ 7,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แต่ว่ามิสไซล์ของรัสเซียนั้น มันมีความสามารถในการพุ่งทะยานไปได้ไกลถึง 18,000 กิโลเมตร และมันสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกล ถึงทะเลทางทิศใต้ของอาร์เจนตินาเลยทีเดียวครับ แต่ว่าการทดสอบมิสไซล์สามารถซาตานของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ประสบความล้มเหลวครับ มันจึงเกิดการระเบิดบริเวณฐานปล่อยมิสไซล์ ถามว่าแล้วประเทศตะวันตก ประเทศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรมีการเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือเรื่องนี้แล้วหรือยังแอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรก็มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วแหละครับ สหรัฐอเมริกามีดาวเทียมที่เอาไว้ใช้ตรวจจับความเคลื่อนไหว ทั้งด้านความมั่นคงและการสำรวจสภาพภูมิประเทศสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับ ดังนั้นการตรวจจับความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานั้นก็ย่อมจะต้องมีการ จับตาดูและตรวจจับความเคลื่อนไหวทางการทหารของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องครับ และอีกอย่างหนึ่งสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม ทั้งด้านเครื่องบินที่ติดตั้งหัวรบ ที่จะมีประสิทธิภาพเพียงพอในการสกัดกั้น มิสไซล์ข้ามทวีปของรัสเซีย ในกรณีที่ถ้ารัสเซีย ปล่อยมิสไซล์ข้ามทวีปซึ่งเป็นมิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปยังประเทศตะวันตก สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรก็จะได้สามารถรับมือการโจมตีจากรัสเซียได้ทันท่วงทีครับ จะบอกว่าประเทศตะวันตกก็ไม่เชิงเป็นประเทศตะวันตกครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ทางตะวันออกของรัสเซียด้วย เพราะว่าแผ่นดินรัสเซียนั้นกว้างใหญ่ครับ กว้างใหญ่มาก สหรัฐอเมริกาอยู่ทางทิศตะวันออกของรัสเซียครับ อยู่ห่างกันประมาณเกือบ100 กิโลเมตร ทิศตะวันออกของรัสเซียอยู่ห่างจากสหรัฐอเมริกาประมาณเกือบ100 กิโลเมตรครับส่วนทิศตะวันตกของรัสเซียนั้นอยู่ห่างจากสหรัฐอเมริกาประมาณ 7,000 กิโลเมตร สำหรับการทดสอบมิสไซล์สามารถซาตานของรัสเซีย ICBM ซึ่งเป็นมิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์และเป็นมิสไซล์ข้ามทวีปของรัสเซียในครั้งนี้ มันจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ที่ในวันนี้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้เดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อเตรียมการ ร่วมประชุมสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UN และจะมีการพบกับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโจเซฟไบเดนและจะมีการพบกับ ว่าที่ผู้ลงสมัครประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทั้งสองพรรค และที่สำคัญสำหรับการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนนั่นก็คือการที่จะไปขออนุมัติให้ประเทศพันธมิตรของยูเครน ยกเลิกการระงับไม่ให้ยูเครนโจมตีเข้าไปยังดินแดนรัสเซียโดยการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลจากประเทศพันธมิตรสรุปเข้าใจง่ายๆสั้นๆก็คือ ไปดำเนินการกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะของยูเครนเสนอแผนชัยชนะรวมทั้งการขออนุมัติ ให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในดินแดนของรัสเซียได้ ถ้าประเทศพันธมิตรของยูเครนอนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปยังดินแดนของรัสเซีย สิ่งนี้ก็จะมีผลในเชิงบวกต่อกองทัพยูเครนครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ปูตินได้ออกมาบอกกับสื่อข่าวของรัสเซียแล้วว่าถ้าประเทศตะวันตกอนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธจากประเทศตะวันตกโจมตีเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียเมื่อไหร่ รัสเซียจะทำการโต้ตอบอย่างเหมาะสม ดังนั้นการทดสอบมิสไซล์ข้ามทวีปของรัสเซีย ICBM สามารถซาตานในเปเชส ในอาคันเกลส์ประเทศรัสเซียที่ประสบกับความล้มเหลวนั้นก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ยูเครนเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา สำหรับภารกิจ ดำเนินการเพื่อชัยชนะของยูเครนครับดังนั้นมันก็คงจะมีความเกี่ยวข้องกันบ้างแหละครับรัสเซียก็พยายามที่จะโชว์ให้เห็นว่าอย่าอนุมัตินะไม่อย่างนั้น รัสเซียจะทำการโต้ตอบอย่างเหมาะสม ในวันนี้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าร่วมประชุม ตามวาระต่างๆที่จะจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้ แถลงการในระหว่างที่กำลังเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาโดยได้บอกว่าจะเดินทางไปยัง
Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон.
นิวยอร์กและวอชิงตัน
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій
เป้าหมายในการไปก็ แน่นอนชัดเจน ครับเพื่อเสริมความเข้มแข็งเสริมการป้องกันให้กับยูเครนและเสริมแนวป้องกันของกองทัพยูเครนในพื้นที่การสู้รบด้วย
війні.
และที่สำคัญก็คือการนำเสนอแผนแห่งชัยชนะให้กับประเทศพันธมิตรได้รับทราบว่าแผนแห่งชัยชนะของยูเครนคืออะไร และจะมีการพบกับผู้นำประเทศสมาชิก G7 ด้วย สำหรับแผนแห่งชัยชนะนั้นเซเลนสกี้จะนำเสนอแผนนี้ต่อประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนจะมีการนำเสนอแผนแห่งชัยชนะต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานำเสนอต่อฝ่ายการเมืองทั้งสองพรรค รวมทั้งประชาชนชาวอเมริกันและแคนดิเดตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แรงจูงใจที่แท้จริงของยูเครนที่เซเลนสกี้ได้กล่าวนั้นนั่นก็คือ การนำสันติภาพที่แท้จริงกลับคืนมาสู่ยูเครน ยูเครนต้องการสันติภาพและกำลังดำเนินการเข้าสู่สูตรสันติภาพ สูตรสันติภาพนั้นไม่ใช่เพียงแค่การสู้รบกันด้วยอาวุธนะครับแต่เป็นการเข้าสู่กระบวนการพูดคุยและนำเสนอเหตุผลต่างๆและแนวทางต่างๆที่เป็นไปได้ นอกจากยูเครนจะต้องการการสนับสนุนทางด้านอาวุธแล้วยูเครนยังจะต้องมีการ ไปพูดคุยในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติด้วยในระหว่างที่เซเลนสกี้อยู่ในสหรัฐอเมริกา และได้กล่าวขอบคุณ ทุกๆชาติที่ได้ให้การสนับสนุนยูเครน ให้การสนับสนุนอธิปไตยเหนือดินแดน และประชาธิปไตยของยูเครน เซเลนสกี้ได้กล่าวเน้นย้ำว่ายูเครนต้องการสันติภาพแท้และชัยชนะแท้ที่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ และที่สำคัญนั่นก็คือให้รัสเซียเข้ามาสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ยูเครนกำลังต้องการดำเนินการเร่งด่วนและจำเป็น นั่นก็คือ การสนับสนุนทางด้านอาวุธ และสิ่งอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับยูเครน เพื่อชัยชนะและสันติภาพของยูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ